ริงค่ะ
ค่ะ
อย่าง150ร้านค้าเราเข้ารอบมาคัดมายังไงบ้างเพราะว่า
ก็เขาคัดมาแล้วแล้วเราก็คัดอีกทีหนึ่งค่ะ
คัดเองด้วยอะค่ะดู
เป็นไงบ้างพี่เอตอนนี้ต้องให้คำปรึกษาไหมหรือว่าเขาเชี่ยวชาญ
โอ้ยเขาเก่งมากค่ะเขาเป็นคนให้คำปรึกษาพี่เอแล้วค่ะเดี๋ยวดีเดี๋ยวค่ะพี่อ้ำเก่งพี่อ้ำคัดเองคัดออกตลอดเลยเดี๋ยว
ใช่ค่ะ คัดออกตลอด
เรียกว่ารอบนี้มันจัดกัน3ลานเลยเนอะถ้าสมมติว่าเวลาเขาจัดงานในฟิวเจอร์พาร์คเองเขาจะไม่จัดแบบเต็มแน่น3ลานแต่นี่คือจัดเต็มแน่น3ลานเรียกว่าส่งท้ายปลายปีงานใหญ่เลยแหละค่ะ
อาหาร เยอะจริงๆเลย
ซึ่งจริงๆไม่เคยไม่คือตูมอะมาครั้งที่4เนาะกับตลาด Aum แต่อันเนี้ยเป็นครั้งแรกที่
ค่ะ
layout มันกว้างแบบ
ใช่
รันเวย์ยาวไปเลยอะครอบห้างไปเลยอะครับตอนแรกว่าจะเทด้วยนะแต่เออวันนี้เป็นวันสำคัญไง
ค่ะ ใช่ม้าวันเกิดเขาก็เลยต้องแบบ
วันเกิดเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เทไม่ได้อะเออ
เทไม่ได้ฮะใช่รักเพื่อน
เป็นไงครับพี่อ้ำทำงานในวันเกิดปกติเราไม่ค่อยได้เห็น
จริงๆไม่ทำงานไม่รับงานวันเกิดแล้ววันสำคัญค่ะแต่วันนี้ เราเทใจให้ตลาด Aum แล้ว
โอ้ย
ก็ต้องมาค่ะ
เห็นวันนี้ก็คือครอบครัวก็มาด้วยคุณพ่อคุณแม่
ใช่
ค่ะ
ไม่ใช่คุณแม่นะคุณย่าค่ะ
ย่าเลยย่า
คุณย่าคุณลุงค่ะแล้วก็คุณพ่อมา
เป็นไงบ้างคุณพ่อเห็นแล้วเป็นไงบ้างความสำเร็จของลูกสาว
คุณพ่อเคยไปแล้วเคยไปที่อื่นแล้วค่ะ ก็ชอบพ่อชอบทานดูจากหุ่นก็รู้
เล่นพ่อเล่นพ่ออีก
ทานเก่ง
พ่อรู้จักทุกร้านรู้จักเยอะกว่าพวกเราอีกนะ
พ่อรู้จักทุกร้านแหละ เยอะกว่าอ้ำอีกเขาเป็นนักชิม
พ่อรีวิวอาหารด้วย
อ๋อแสดงว่าพ่อก็ชิมเสร็จแล้วก็อันไหนติ๊กได้ว่า
ใช่
พ่อเขาเป็นนักชิมอยู่แล้วเขาชิมตลอดค่ะ
แล้วอย่างวันนี้พี่เอเอาอะไรมาบ้างครับร้านเรา
ของพี่เอก็ครัวบ้านเอเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวเพิ่มเมนูแกงไตปลาน้องอ้ำกินเป็นไหมแกงไตปลาเดี๋ยว
เป็นจริงก็เธอเคยส่งมา
แซบไหมแซบไหม
แซ่บแซ่บแซ่บมาก
ให้ฟรีหรือเปล่า
ได้สิให้ฟรีหมดทุกอย่างเลย
เฮ้ย
เออเออ
เดี๋ยว
วันเกิดเขา
วันเกิด
วัน
วันเกิดเขา
เขาวันเกิดเขาต้องให้เขาเออ
เกิดเขายอมหมดทุกอย่าง เมื่อกี้ให้เงินไปเขาบอกว่าไม่พอแค่นี้จะเติม
ไม่พอ แต่จริงๆมันไม่พอนะพี่เอ
ไม่จริงๆแล้วเรานึกว่าเขาโทรมา
ต้องคิดว่าเป็นล้านนะเออ
นึกว่าก้อนใหญ่นึกว่าก้อนใหญ่โอ้เมื่อกี้จับไปบางเบามาก
น้องอ้ำค่ะ น้องอ้ำต้องคิดอีกอะ
พี่เอแต่ว่าถ้าพี่เอให้หน้าสื่อมันต้องเป็นล้านนะพี่เอให้แค่
ไม่ค่ะไม่เป็นไร
อายนะ
นี้น้อยไ
ค่ะ
วันหลังต้องให้รับหลังนะ
ป
คือเอาให้รับหลังก็ได้ค่ะพี่อ้ำค่ะเดี๋ยวพอพี่อ้ำก็ปล้นตลอดเลยค่ะพี่หนิงขา
ไม่ได้ปล้นมานานแล้วเสียใจมากเลยนะเนี่ย
เออ
โอ้เดี๋ยวก็ปล้นอีกสิครับพี่
เอา
เจียด
อ้ำค่ะ
มาโอนมาเลย
มาสั่งเราสัก 2,000 ไหม
เออนะ
ละจบเลยจบดีกว่า
เออ
ร้อนพอใจไหมคะ
ไม่งั้นถามเรื่องที่เดียวเอาวันนี้เป็นไงบ้างครับวันเกิด
วันเกิดก็ดีใจต้องดีใจค่ะแล้วก็มีความสุขที่ได้เห็นทุกคนที่เรารักเนี่ยอยู่ตรงนี้นะคะแล้ววันนี้เพื่อนๆก็มากันเยอะด้วย ให้ตอบแบบไหนอะ
เออ
แต่วันนี้ถูกแล้วค่ะคุณแม่
เออถูกค่ะ
ค่ะ
พอใจกับรางวัลที่ได้ของขวัญ
ของขวัญ
ของขวัญพี่เอไม่พอสิ
ไม่พอเนอะ
อยากได้เยอะกว่านี้อีก
คือเราเคยคิดว่าพี่เอให้มากกว่านี้ตลอดอ่ะ
น้องอ้ำขา
คือเขามัวแต่ไปเปย์ผู้ชายมันก็เลยเหลือถึงเราน้อย
ไม่มีค่ะน้องอ้ำขาไม่มีเลย
พี่เอค่ะที่พี่เอวันก่อนพี่เอให้คนอื่นเขาอะที่เป็นหนุ่มๆอะปึ้งใหญ่กว่านี้อีก
โอ
ทั้งรถก็ให้
ไม่จริงพี่หนิง้อ่ะพี่หนิงอ่ะ
รถก็ให้
ให้น้องให้
น้องอ้ำคะน้องอ้ำมาได้ตลอดแต่บางคนได้เป็นชั่วครั้ง
เท่าไหร่ ไม่จริงบางคนได้รายเดือนฉันรู้
ไม่จริง
อุ้ยจริงเหรอ
เออรายเดือน
หรือว่าตุ้มอยากรู้นะ
ไม่ได้อยากรู้อยากไปอยู่กับพี่เอเลยอยากได้รายเดือนบ้าง
ไม่ รายเดือนแบบที่มะตูมก็ให้คนอื่นเขาไว้อะค่ะ
ตรงว่าเราปิดดีกว่าไหมฮะสัมภาษณ์นี้
แต่มะตูมไม่เคยมีพี่เอเป็นไอดอล
ใช่ฮะ
ไม่เลย
เออ
จริงๆแต่จริงๆพี่เอเก่งนะคือจริงๆอ่ะโมเดลการทำตลาดอ่ะพี่เอเป็นคนแรกๆที่แบบเป็นแบบ
กลับมาได้ไงวะ
ใช่คือเราเอาจริงๆคือเราแอบขายของให้พี่เอนิดนึงเพราะว่าตลาดเอแฟร์ก็ประสบความสำเร็จมากพอแบบมาแบบร่วมงานกันแล้วไปสานต่อไปเป็นตลาดอ้ำๆอย่างเงี้ยกล้าพูดเลยนะว่าตอนเนี้ยสองตลาดเนี้ยน่าจะใหญ่ระดับ top ของประเทศไปแล้วอะครับสำหรับการที่แบบ
พี่เอยอมพี่อ้ำค่ะพี่เอพี่บังอาจกับพี่มะตูมค่ะ
มี เอายังไงคะคุณนาย
อะไรคือเอแฟร์เหรอคะ
อุ้ย
เออ
เอแฟนมีครั้งหน้าเมื่อไหร่นะครับ
เอแฟร์ก็ที่น้องอ้ำไปเดินแล้วน้องอ้ำบอกว่าอยากจัดแบบนี้อยากจัดแบบนี้
ว้าย
แล้วฉันก็เลยเอาทีมงานมาให้เธอไง
เอ๊ะก็
อ๋อเธอก็เลยหักเปอร์เซ็นต์ฉันเหรออ้าว
เอา
เออ
เป็นอย่างนี้นี่เองอ่ะเรื่องมันเป็นอย่างนี้เธอ
เรื่องมันอย่างนี้หรอ เขาถึงบอกไงฮะยิ่งเป็นเพื่อนรักกันอย่าทำธุรกิจกันเลยฮะ
อย่าให้ฉันพูดเลย
โอ้
เออรู้เรื่องหรือยังเดี๋ยวเบารับหลังได้
อะไรอ่ะ
เอาไหม
ไม่เอาอย่าพูดดิครับพี่อ้ำขา
อย่างวันเกิดปีนี้พี่อ้ำให้อะไรตัวเองครับผม
อ่ะโอเคค่ะ ไม่ได้ให้เลยค่ะเพราะเราให้ตัวเองแบบสิ่งที่ดีๆที่สุดทุกๆวันอยู่แล้วค่ะแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่มันอยากได้มากมายนอกจากเงินกับทองนะ อ้ำบอกเพื่อนเสมอ
อย่างเมื่อกี้พี่เอบอกว่า ไม่เอาเอาแค่เงินกับทองอย่างเดียวอย่างอื่นไม่เอาแล้ว
คือจริงๆแล้วที่บ้านรก
ไม่นะข่าวเขาหมายถึงว่าผู้ชาย
เออ
โมไม่เอา
อุ้ยทำไมอ่ะอุ้ยปฏิเสธเลยนะ
เดี๋ยวถามแทนดีกว่าวันเกิดปีนี้มีคำอวยพรอันไหนที่แบบทำให้เราใจเต้นบ้างไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอฮะ ไม่มีหรอนอกจากยอดเรียกเก็บธนาคารบัตรเครดิตไม่มีอะไรทำให้เราใจเต้นเลย
เออถ้ามียอดโอนเข้ามาอ๋อ ใจฟู
แล้วคืนนี้เราจะได้เจอใครบางคนไหมที่งานถ้าเราไปกินข้าวกัน
มีแต่เพื่อนเท่านั้น
อ่า
คืนนี้ทานข้าวกับเพื่อนเล็กๆ
เราจะไม่มีการเปิดตัวใครบางคนใช่ไหมโอเค
ไม่มีไม่มีมีเป็นเพื่อน
มีแต่ปิดตัวไม่มีเปิด
มีแต่ปิดตัวใช่เออ
แสดงว่าเรื่องความรักนี่คือ
ปิดค่ะ
ปิดจบเลยเหรอคะพี่อ้ำ
ไม่มีค่ะไม่มี
เฮ้ย
ครั้งที่แล้วยังบอกว่ายังโอเคอยู่
ก็ไม่มีตอนนี้ไม่มีจริงๆค่ะ
อ๋อก็คือเขาดาวคนเดียวสวยๆไป
ก็ชะนีแก่คนนึงแหละ
โอ้ย
โอ้ย ดูอย่าว่าแบบนั้นสิ
ไม่จะแก่ได้ไงเมื่อวานนั้นยังดูคลิปอยู่เลยบอกว่าเราสวยขึ้นเราแบบว่าหน้าเด็กลงนู่นนี่นั่นเพราะหลายคนชมว่า
หรอ
แม้ตัวเลขจะสูงแต่ว่าสวยตามกับใบหน้าของเรา
อ๋อตอนไปไลฟ์ใช่ป่ะครับ
ใช่
อืม
ก็ดีแต่เนี่ยหนิงเด็กมากเลยวันนี้
เอาละมาโยนเนี่ยมาโยนเนี่ยละ
เออแต่พี่หนิงเด็กจริง
พี่อ้ำรู้สึกไงหลายคนชมว่าเราเพิ่งอายุ20กว่า
เดี๋ยวนี้มันก็มีเรื่องการแต่งหน้าเข้ามาสถานเสริมความงามเดอะคลินิกก็เข้ามาช่วยเราแล้วก็พื้นฐานเราก็พอจะดูได้มันก็รวมได้ทุกอย่าง
เออ
เราดีใจไหมเวลาคนชมว่าเวลาเจอหน้าสดแล้วเราดูสวยกว่าในทีวีกว่าในรูป
ดีใจค่ะดีใจกว่าที่แบบว่าเห็น ในรูปแล้วสวยกว่าตัวจริง
เอ๊ะทำไมต้องหันมาทางนี้อะ
แต่พี่เอบอกว่าเขาสวยสุดนะเพราะคลินิกเขาบอกว่าสวยกว่าพี่อ้ำ
ใช่ให้ทิปเยอะเลยเวลาไปอ่ะ
เวลาทำอะไรที่คลินิกอะค่ะเวลาคนบอกว่าพี่เอเอาเลยเต็มที่จะเหมือนพี่อ้ำอะพี่เอจะไม่กลัวเจ็บเลยเท่าไหร่เท่ากันอย่างเงี้ยค่ะ มีอ้ำเป็นไอดอลอย่างเงี้ยค่ะเรื่องความสวยอะค่ะ
เพราะตุ้มเชื่อว่าตอนนี้ผู้หญิงไทยอ่ะถ้าเกิดแบบว่าอายุแบบ40 up ขึ้นไปอ่ะก็อยากจะแบบรักษาสภาพไว้ได้เหมือนแบบคุณนายอ้ำแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยครับเขาเป็น
อย่างด้วยความที่เราไปเกาหลีบ่อยๆมีคนเอา ref อย่างนี้ไปมั้ย
หมายถึงอะไรนะครับ
หมายถึง
เล็บ
เรื่องประเด็นหน้าพี่อ้ำ
อ้ำพัชรา
อุ้ย reference พี่อ้ำคือไวรัลทั่วเอเชียนะครับไม่ใช่แค่เกาหลีครับ
ค่ะ
จีนก็มีบางโรงพยาบาลจีนเขายังบอกเลยว่าอยากได้แบบคุณอ้ำยังมีเลยครับเพราะว่าพี่อ้ำเขาเป็นแบบ
เออ เออ อืม
beauty standard อยู่แล้ว
ตอนนี้ไปถึงตุรกีแล้วค่ะพี่มะตูมค่ะ
เนี่ย ไม่ทุกคนเห็นไหมคะที่มะตูมพยายามจิ้มแล้วก็เปลี่ยนบ่อยๆอ่ะเขาเอาเลยพี่อ้ำไปแล้วก็ไม่ได้อย่างพี่อ้ำสักทีหนึ่งไงคะ
ใช่ฮะตรงไปหาเดอะคลินิกเขาบอกให้ตัดหัวฮะ
<laughs>
พ่อหรอพ่ออยู่เหรอ
เพราะร้อนเหรอครับ
ไม่
เออ
พอเหรอ
พ่ออยู่ ค่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วอยากให้พี่เออวยพรพี่อ้ำ
ค่ะ
มันเป็นการอยู่ด้วยกันมานาน
จริงๆก็ จริงๆก็รักพี่อ้ำนะคะรักตลอดแต่ว่า ฉันรักเธอนะเธอรู้เปล่า
โอ้ย
เออนะ
จะต้องเงินมาเยอะ
ก็โอน
พวกเรา
กว่านี้
มาเพิ่มก่อนสิ
รักพี่อ้ำนะ
เออบางทีอาจจะแบบว่าทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้างแต่เราก็เคยไม่เคยเขาเรียกว่าอะไรนะ
เออ
ไม่เคยอะไรกับพี่อ้ำไม่
ไม่รู้ล่ะต้องพิสูจน์ความจริงใจ เพิ่มมาเลย
เพิ่มมาเลย
อะไร
มันไม่รู้หรอกเด็กตุกแค่เนี้ย
บอกว่า บอกว่าอยากได้แค่เงินอย่างเดียว
เออ
แต่ไม่มีปัญหาเรื่องเงินคู่เราใช่ไหมไม่มีใช่ไหม
เออ ไว้
โอเคใช่ไหมไม่
ไว้
ประวงแตกออกแล้ว
ถึงนะเพราะว่า
ไม่มีค่ะเพราะพี่เอพี่อ้ำเป็นคนจัดการหมดเลยค่ะพี่เอไม่แตกค่ะ พี่เอกลัวเขาจะหาว่าพี่อุบอิบพี่ก็เลยเขาจัดการหมดอย่างเงี้ยครับ
เอ อ อ่ะย้ำสุดท้ายแล้วฝากตลาดก่อนอยู่ตรงไหนฟิวเจอร์
อ่ะก็ฝากนะคะก็อยู่ตรงไหนของฟิวเจอร์ฉันจะไม่รู้เลยเนี่ยหูกว้างขวางมากที่ไหน
โอ้โห ชั้
เจออยู่ชั้น
มาที่ชั้น B ค่ะชั้น B ค่ะ
น B ครับ
เอ้ยจะมีอ่ะชั้นมี
พี่เอ ชั้น B ค่ะ
เอาเงี้ยมาหน้า MK แล้วจะเจอพวกเราอยู่ตรงนี้เลยครับใหญ่ๆเลย
ใช่แล้วก็เราจะมากันเกือบทุกวันนะคะผัดกันมาอะค่ะ
ค่ะ
แบ่งออกเป็น3บล็อกเลยค่ะเดินเข้าไปบล็อกแรกตรงซ้ายสุดแล้วก็เดินมาบล็อกกลางแล้วก็บล็อกขวาสุดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คือถ้ามาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตลงมาชั้น B เข้าประตู 5 จะเจอตลาดได้เร็วที่สุดนะคะ
ครับนอกจากร้านอร่อยแล้วอย่าเพิ่งฮะร้านพวกเราทั้ง4คนฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
อ่า
ตูมสนิทมาไหมคะ
มาครับหมูฝอยต้มสนิทมาฮะ
ของพี่หนิงนะคะ
นีน่า
นีน่าบายมอนสเตอร์นะคะมีไก่ฉีกค่ะ
มอนสเตอร์บายต้องค่ะที่ทุกคนบอกว่าแพง
นะ
ยำแหนมไหมยำแหนมอ่ะ
ยำแหนม
ยำแหนม
ส่วน
ค่ะ
แต่อร่อย
บ้านเอพะโล้นะคะพริกแกงนะคะผัดเผ็ดเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
เออ
ค่ะขอบคุณนะคะฝาก
ครับ ฝาก
ขอบคุณค่ะ
ด้วยนะคะตลาดอ้ำอ้ำค่
ไว้ด้วยนะครั บ
ขอบคุณค่ะ
ะ
อ้าว
ครั้งที่สี่แล้วพอใจแค่
พอใจมากค่ะ
พอใจมากครับ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่พงษ์นะ
แต่งรูปให้ด้วยนะ
แต่งรูปไปเหรอ
ใส่แอปให้พี่เอด้วยนะ
ใส่แอปให้ด้วยนะ
แต่แอปคนหนึ่งแต่งรูปคนหนึ่ง